เสียงกรี๊ดเราใช่นะ เสียงกรี๊ดมีแค่นี้เองนะจ๊ะ สระบุรีนี่ของอะไรขึ้นชื่อบ้างครับ กะหรี่ปั๊บ ต้องพูดติดกันกะหรี่ปั๊บมีแฟนคลับคนไหนซื้อฝากพี่ยังบ้างหรือยัง โอ้ได้ฟรีมา <laughs> นะครับแล้วก็วันนี้นะครับในงานนี้ก็อย่างที่บอกไปว่ามีของขึ้นชื่อจากร้านค้ามากมายกว่า 200 ร้านค้านะครับในงานนี้เลยนะครับผมก็ใครที่มาจากจังหวัดใกล้เคียงเมื่อสักครู่นี้มีคนสุพรรณมาด้วยนะฮะ ก็ อย่าลืมเชิญชวนนะครับ ได้ครับเชิญชวนกันนะฮะงานนี้ ของดีสระบุรีครับผมตั้งแต่วันนี้ 12 ถึงวันที่ 16 มีนาคมนี้นะครับ มาเจอกันได้แล้วก็มีเหล่าศิลปินมากมายนะฮะในแต่ละวันมีกิจกรรมมากมายมีแจกของรางวัลกันด้วยนะครับก็ฝากติดตามงานนี้ด้วยแล้วกันนะครับผม ได้ครับ ไม่ฟังเพลงกันแล้วถ่ายรูปกันอย่างเดียวเลย <laughs> ได้ครับได้ครับโอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ รัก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 ดีใจที่ได้เจอนะฮะพี่น้องชาวสระบุรีนะครับจริงๆไม่ค่อยได้มาร้องเพลงที่นี่เนาะใช่ไหมฮะมีใครเจอผมครั้งแรกบ้างที่นี่ เหรอจริงเหรอตอนนี้เลย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคครับเพลงต่อไปผมไม่รู้ร้องเพลงอะไรแต่ว่าดนตรีขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวผมร้องตามจำชื่อเพลงไม่ได้ต้องไปอ่านบนเวที ใครเป็นสายแดนครับผมลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันเลยมา จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา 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 จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดาถูกใจเธอจนได้ ถูกใจเธอจนได้ เมื่อเธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัวยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดี บางทีก็ไม่ใช่บางทีเธอก็ใช่เมื่อเธอมีใจให้แต่บางทีเหมือนไม่มีก็เดาใจเธอยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไง อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก อย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เคลิ้มตลอดถ้าเพลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไงมือสูงๆมาเต้นพร้อมๆกันจ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา
จะจะดาดาจะจะจะดาดาก็คนมันใจง่ายก็เลยชอบคนง่ายอย่าเลยเธอฉันว่าอย่าทำให้ฉันใจสั่นตอบมาแค่สั้นๆว่ารักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไป อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบเมื่อเธอไม่เคลิ้มตลอดถ้าเผลอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง
พี่น้องเอ้ย ยังสบายดีกันอยู่ไหมขอเสียงคนมีความสุขหน่อยแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมวันนี้ มีความสุขให้เต็มที่ด้วยกันนะฮะ อ้าว
อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบเมื่อเธอไม่เคลิ้มตลอดถ้าเผลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง จะจะดาดาจะจะจะดาดา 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 จะจะดาดาจะจะจะดาดา
ขอบคุณครับ